สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสาม ห้ากับเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด เด้อ อาจจะไม่ตรงกับที่เราเขียนเนาะ เอาตามนี้เลยนี่ นี่ ห้ากับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เนาะ หนึ่งสามห้า สามเจ็ดห้า จับคู่ก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สามเจ็ดเจ็ดสาม ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ เอาเก้ามาใส่เด้อ ใส่หน้าหรือใส่ท้ายก็ได้เนาะ เก้าหนึ่ง เก้า เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด นะ อันนี้เอาสามมาใส่ เก้าก็หนึ่ง ห้าก็เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า หนึ่งห้าสาม เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งสามสามหนึ่ง สามเจ็ดเจ็ดสาม ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ มันมาเลขคี่เด้อ ลาวพัฒนาลาว วี ไอ พี เราเฉพาะกิจ แนวทางเดียวกันนะคะ สามัคคีกับสามัคคีวีเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ